แล้วผมจะมาชวนท่าน สร้างงานบอนไซไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับมันมีประโยชน์มากมายทีเดียวในการ ปลูกต้นไม้นะครับให้ผลต่อร่างกายและจิตใจเราทีเดียว นะครับในช่องผมเองนะครับแฟนคลับส่วนใหญ่ก็จะอยู่อายุในช่วงวัยรุ่น นะครับถึงอายุกลางๆก็ประมาณ 35-45 เนี่ยเยอะที่สุดเลยนะครับ นั่นแสดงว่าอะไรครับเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าคนวัยรุ่นคนอายุยังน้อยอยู่สนใจงานบอนไซ นะฮะต่อไปจะต้องมีผลงานบอนไซที่สวยงามเยี่ยมมาก นะครับยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยแหละนะฮะในส่วนของ ผู้สูงวัย อย่างผมกับท่านทั้งหลายนะฮะ ก็มาสร้างงานครับในส่วน เล็กๆน้อยๆนะครับ ร่วมไปกับน้องๆดีกว่านะฮะสำหรับวันนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่จัดรากเลยผมได้ ไม้มาจากคุณมดนะครับเดี๋ยวมาให้ดูเลยเนี่ย บ๊วยน้ำครับเนี่ยบ๊วยน้ำที่จัดไว้นะครับจัดรากครับเพราะนั้นเดี๋ยวนี้บอนไซต้องเล่นตั้งแต่ราก นะครับได้มาประมาณ20กว่าต้นนะครับก็จะมาจัดทั้งหมดเลย นะฮะใครไม่จัดรากไม่ทันสมัยนะครับเล่นงานบอนไซในลักษณะไม้ทรงต้นนะครับคลาสสิกแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะ เพราะฉะนั้นก็คือยกเว้นไม้ตอไม้ ลีลาต่างๆนะครับก็เล่นตามทรงก็แล้วกันนะฮะในส่วนของ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็ชอบจัดรากให้สวย นะครับพอรากสวยสร้างโคนผายนะฮะแล้วก็เขียงตอสร้างกิ่งขึ้นไปให้ได้ฟอร์มน่ารักน่ารักนะครับจะเป็นในยุคสมัยของเขานะครับมาดูกันครับ กระถางผมก็จะใช้ประมาณ10 นิ้วถึง12 นิ้วนะครับก็เอาค่อนข้างจะใหญ่เลย นะครับเพราะบวยน้ำเพราะกล่าวว่าจะเลี้ยงไว้ตรงนี้จนกิ่งโตนะฮะเพราะว่าพื้นที่มีจำกัด ถ้าใครมีพื้นที่กว้างๆนะท่านก็สามารถที่จะ เพาะเลี้ยงลงพื้นดินนะฮะจัดรากลงดินได้เลย ผมก็จัดนะฮะผมก็ทดลองดูหลายอย่างดินที่ใช้ปลูกก็พยายามให้ร่วน ผมใช้ใบก้ามปู นะใบไม้ผุ นะครับในลักษณะนี้ฮะ ที่ผสม ปนเปกันแล้วนะฮะ ถ้าจะให้ดีก็แกบดิบนะฮะใส่ได้เลยนะฮะท่านอาจจะหมักหรือไม่หมักก็แล้วแต่ลองดูแล้วนะครับนำมาผสมเลยแบบ ภูมิปัญญาโบราณเรานะฮะปลูกผัก นะครับก็สามารถที่จะใส่ได้เลยแล้วก็เศษไม้ เล็กๆน้อยๆในกิ่งไม้เนี่ยมันจะเป็นช่องว่างให้รากพืชนะครับ นะขุยมะพร้าวผมจะยังไม่ผสมนะฮะผมจะใช้โปะราก เนี่ยอย่างเงี้ยครับใส่เข้าไปให้มันร่วน เพราะว่าไม้ที่อยู่จำกัดอยู่ในเนี้ยเราผสมดินใส่นิดนึงเนี่ย มันจะแน่นครับพอแน่นแล้วรากเดินไม่ได้นะครับ มันรดน้ำไปมันก็เน่า นะถ้ามีแกลบเนี่ยแกลบมันไม่ย่อยสลายหรือจะเป็นมะพร้าวสับก็ได้ มะพร้าวสับเนี่ยนะครับเราก็ผสมลงไป นะครับในลักษณะนี้มันจะยุบตัวนะครับพอยุบตัวลงไปแล้วเนี่ย นะฮะไม้เองก็ เจริญเติบโตไม่ค่อยดีเพราะไม่มีอากาศนั่นเองนะครับ ก็เลยใช้แกลบดิบกัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวผมอยากหนุนรากฮะ จัดรากก็อยากหนุนรากการจัดรากก็คือ การทำให้รากสวยก็จะมีหลายชนิดทำรากโยงนะครับอันนี้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดหรือจะใช้กะลา ถ้ากะลาเนี่ยผมมองอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราจัด ฟอร์มใหญ่เนี่ยกะลามันเล็กไป ให้ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดให้กว้างๆหน่อย รากมันจะได้แผ่ออก แต่ถ้าอย่างเงี้ยฟอร์มเล็กๆเนี่ยเราต้องการรากแค่นิดเดียว ก็ได้อยู่นะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองจัดดูใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวใส่ดินลงไปเยอะหน่อย เพราะว่าเผื่อการยุบตัวผมเรียกว่าวัสดุปลูกกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื้อดินเนี่ยจะมีน้อยมาก นะครับเนี่ยพอเราทำไปเนี่ยมันจะยุบตัวลงไปครับ นะรดน้ำเนี่ยยุบตัวเร็วมากเลย เราก็ต้องคอยเติมหรือเราจะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินก็ได้นะครับไม่ยาก ไม้นะครับเนี่ยให้มาดูบวยน้ำบวยน้ำเป็นไม้ตาคู่นะครับใบเขาขึ้นแบบคู่นะครับก็จะสร้างกิ่งได้ง่ายเป็นไม้บวยน้ำชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า บวยน้ำก็เลยจะต้องแช่น้ำอย่างเงี้ยครับ แช่น้ำนะก็ชอบน้ำก็จะขึ้นเร็วความชื้นสูง ตรงนี้นะครับการสร้างไม้ที่สวยงามแค่ไหนก็จะเริ่มต้นจากกิ่งเล็กๆแบบนี้ ท่านซื้อไปต้นหนึ่งนะครับเนี่ย ท่านซื้อไปต้นเดียวเท่านั้นแหละท่านสามารถที่จะไป ขยายพันธุ์ต่อได้แล้วก็ตัดยอดเขาเงี้ยได้ครับแล้วก็ปักลงไปในกระถางเก่าเขานี่แหละ ถางเดิมเขาเนี่ยนะครับ นะชำได้ครับ แต่ถ้ากิ่งใหญ่ท่านจะตอนก็ได้นะครับจะได้รากเร็ว จะได้กิ่งโต ก็ลองทำดูนะครับ เริ่มจากไม้กิ่งเล็กๆนี่แหละนะครับผมก็จะชำตั้งแต่กิ่งเล็กๆเนี่ย นะครับถ้าเป็นผู้สูงวัยนะครับเราก็จัดรากเรายังไม่ได้ดูตอนจบก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่มันจะจบภายในปี2ปีเองนะครับ ฟอร์มเล็กๆเนี่ย ท่านสร้างได้เลยครับ ถ้าเราสามารถสร้างงานได้ตั้งแต่เล็กๆนะครับ นะฮะ เล็กๆแบบจัดรากได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้ถ้าจะจัดรากได้ดีนะฮะต้องให้รากมันทะลุลงมาข้างล่างแสดงว่ารากเขาเยอะ นะฮะรากเยอะแล้ว แต่ถ้ายังไม่มีก็จัดได้ครับ เดี๋ยวก็ออกมาเองทีหลังนะครับ อย่างเงี้ยครับ รากยังไม่เยอะครับ ก็จะจัดเลย เพื่อที่จะให้เขามาโตในกระถางนี่แหละนะครับ ถ้าจะให้รากสวยๆเยอะๆเนี่ยจะต้องอยู่ประมาณสัก ผมว่าสัก 4-5 เดือนนะครับ ชำไว้ในกระถาง นะครับ การจัดรากนั้นไม่ใช่ว่าจัดทีเดียวแล้วจบนะครับ จะต้อง มาดูนะฮะต้องมาคอยเขี่ยดูว่ารากไหนโตกว่าเพื่อน ก็มาบริหารจัดการเขา นะครับ ต้นไหน เล็กๆกิ่งเล็กก็ต้องช่วยพยุงผิดทิศทางก็ต้องช่วย ปรับทิศทางให้รากเขานะครับ จึงจะได้รากสวยกว่าจะได้ต้นหนึ่งไม่ธรรมดานะครับ ที่ผมไปรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันที่บอนไซ สวนบอนไซบ้านหมดนะครับจะเห็นชัดเจนเลย กว่าที่ได้ตอหนึ่งนะฮะมะขามก็จัดมา3 ปีแล้ว นะครับ ประเภทที่สายตาไม่ดีตาเสียเลยครับ ตาเสียยายังอยู่ครับ ประมาณนี้ <laughs> นะฮะเอาละครับเนี่ย พยายามที่จะให้สวย แบบนี้เหรอ นะครับเนี่ยแบบนี้เลย แล้วก็มาเขี่ยดู แล้วผมใช้กะลาดีกว่า ชอบกะลาเดี๋ยวจะเอาฟอร์มไม่โตเท่าไหร่ นะครับมันง่ายดีแล้วก็มาดูทิศทางอย่างเงี้ยครับ มาเขี่ยดูอย่างเงี้ยครับ อันไหนที่ไปไม่ถูกต้องทิศทางก็จะต้อง เนี่ยแยกเขาครับอย่างกิ่งเนี้ย หนีบกันอยู่เนี่ย นะชิดกันเลย ก็แยกเขาออกครับ เนี่ยครับเขี่ยออกไป อันนี้เขี่ยมาซ้ายอันนี้เขี่ยมาขวา โอ้มันยากขนาดนี้นะแต่มันเป็นงานที่ให้ความสุขได้นะครับสำหรับ เราต้องการที่ ฝึกสติครับ จิตอธิษฐานการงาน นะครับทำงานไปด้วย รากตรงไหน ไม่สวยเอาเกินไปเอาออกนะครับมันขึ้นสูงไป หาไม้ตะเกียบสักอันหนึ่งครับ เดี๋ยวนี้ไม้ตะเกียบเยอะแยะไม้ไผ่นะฮะ หรือเราเหลาไม้ขึ้นมาก็ได้ครับเนี่ยมาเขี่ยอย่างเงี้ยครับ เขี่ยไปโหใช้สมาธิดี สมาธิแปลว่าความตั้งมั่นครับเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับ เรื่อง อื่นมากมายนักนะครับ สูงวัยแล้วก็ นะฮะปล่อยวาง ลูกๆหลานๆมาอยู่กับต้นไม้นี่แหละ <laughs> ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ทำไว้ครับเป็นพื้นฐานในการทำงานแล้วก็ นะเป็นอาชีพได้ครับหลายท่านโอ้โหขายดิบขายดี สวนบอนไซบ้านมดเนี่ยมีเยอะนะครับกิ่งตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วล่ะ <laughs> หมดนะฮะมะขามจัดไว้เป็นร้อยๆเนี่ย แล้วก็กิ่งอย่างอื่นด้วยนะครับ บวยน้ำเนี่ยก็มีเยอะผมก็ไปได้จาก น้องมดเข้ามานะครับ เนี่ยผมก็จะมาจัดราก นะครับไม่ได้ขายแข่งใครนะครับไม่ได้ขายแข่งหรอกจัดไว้ให้ มันเขาเรียกว่ามันได้งาน ได้ความรู้สึกที่ดี แต่เรื่องราคาของไม้บอนไซนั้นนะครับมันแพงจริงครับ เพราะว่ามันเลี้ยงยากอย่างเงี้ยครับ อุ้ยผมลืมไป โทษที จัดรากแล้วเมื่อกี้นี้จะต้องใส่ ผมจะเอาขุยมะพร้าวใส่เพราะผมไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวลงไป จะผสมอยู่ครับแต่ตอนนี้มีน้อยก็เลย ไม่ผสมเดี๋ยวจัดรากใหม่ นะครับใส่ขุยมะพร้าวครับ นี่เลย ขุยมะพร้าวล่อราก นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะหรอกครับใส่แค่นิดเดียว ตัวนี้มันจะเป็นตัว ความชื้นนะครับบางท่านบอกว่าแช่น้ำก่อนไหม ไม่ทันแล้วครับแช่ไม่ทัน <laughs> แช่ได้ก็ดี แช่ได้ก็ดีครับเขาบอกมันมีสารแทนนินแทนอะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่ต้นไม้ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเรารดน้ำก็ เจือจางไปแล้วครับ จะใส่น้อยๆเยอะเลยนะครับใส่รอบๆไปอย่างเงี้ยครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยให้สม่ำเสมอกัน แค่นี้แหละครับไม่ยากเลย นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวร่อให้ราก หลังจากนั้นเราจะต้องติดตามผลงานเขาอีกแล้วก็มาเขี่ยอย่างนี้อีกครับ ถ้ารากไหนที่มันเกินเราก็ต้องเอาออกครับ ที่มันไม่สวย อันนี้เกินไม่เอามันขึ้นสูงไป นะครับ อย่างเงี้ยครับ สายตาไม่ดีตาเสียเลยนะครับ ต้องใส่แว่นนะครับผมอ่ะ <laughs> คุณมดบอก เขี่ยรากนี่โอ้โห นะครับทำยากครับ สมมุติว่าเราสร้างงานไปอย่างเงี้ย นี่เราต้องเลี้ยงไปเป็นปีสองเป็นปีนะฮะกว่าจะโต กว่าจะจบก็2 ปี 3 ปี นะกว่าจะได้รากสวยนะครับอย่างคุณมดนั้นขายต้นละ ตอละ 3,000 4,000 5,000 เนี่ยโอ้โห เท่ากับจ้างเลี้ยง นะฮะ วันละ2 บาท 3 บาทเองครับ ถ้าใครต้องการที่สร้างงานสร้างอาชีพนะครับ ผมแนะนำให้ไปซื้อต่อแล้วก็ไปสร้าง ต่อยอดเป็นกิ่งไปเลยนะครับ แล้วขณะเดียวกันเราก็เริ่มจัดรากใหม่ไปด้วยนะครับ พอหลังจากนั้นมันจะให้มีไม้ชดเชยได้ มีผลผลิตตั้งแต่ กิ่งนะฮะสร้างกิ่งจบแล้วแล้วก็ ที่จัดรากใหม่นะครับก็แนะนำน้องๆทุกท่านนะครับที่ต้องการสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยใจรักของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็ หาภาชนะครับ แบบนี้ นะครับ เอามาเพื่อที่จะรองน้ำ แล้วก็เลี้ยงไว้เยอะๆครับจัดที่เป็นร้อยไปเลยตั้งเป้า นะ100 กิ่ง พอได้101เนี่ยนะเราก็จะดูเวียนดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเป็น step step ไปแล้วก็จะมีผลผลิต นะในการที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นมาจัดเยอะมากครับในเรื่องของงานบอนไซ ในเรื่องของบวยน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะไม้ชนิดอื่นมะขาม นะครับเนี่ยฮะ อย่างนี้ก็จัดไว้แล้วแล้วก็ชำไปด้วย เพมหน้าไต้หวันผมก็มีนะครับแต่ตัวนี้สร้างง่ายกว่าเพมหน้าไต้หวันอีกนะครับมันไม่มีเพลี้ยนะครับ เลี้ยงง่ายเนี่ยเหมือนกันนะครับผมก็จัดไว้ไหลลงดินไว้ก็มีนะครับลงดินไว้ ลงดินก็จะเป็นตอใหญ่นะครับ นะสร้างตอใหญ่ก็ดีครับอีกฟอร์มหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้นำเสนอในเรื่องถ่ายทอดบอกสอนนะฮะความรู้ที่ได้จากสวนบอนไซต่างๆนะฮะผมเองก็ มาทำเหมือนกันมันได้อารมณ์ดี ตั้งแต่สร้างรากนะครับ นะให้สวยตั้งแต่รากขึ้นมาเลยมาหาโคนมาหากิ่ง นะครับไม่ยากนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชน คนรุ่นใหม่นะครับส่วนคนรุ่นเก่าก็ทำเป็นการฆ่าเวลานะฮะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นเครื่องอยู่ของเราสบายใจดีฮะจัดรากไปไม่เป็นไรรุ่นต่อไปก็ส่งต่อ ให้ลูกให้หลานเป็นลำดับต่อไปนะครับนี่คืองานต้นไม้และงานบอนไซขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและสร้างงานไปด้วยกันอย่าลืมนะครับ ร้อยรู้พันรู้ก็ไม่สู้ลงมือทำนะฮะลงมือทำนะครับวันนี้ สวัสดีครับทุกท่านครับ